วันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 เดือนมิถุนายนนะคะ 2557 ขณะที่หลวงแม่พูดอยู่กับลูกในรายการนี้นะคะ ตัวจริงของหลวงแม่นั่งอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ไปบวชสามเณรีค่ะ คิดว่าน่าจะบวชไปแล้วตั้งแต่วันที่ 21 นะคะ เท่าที่เขาบอกมา 21 รูป แต่ว่าจริงๆแล้วเท่าไหร่ประเดี๋ยวตอนที่กลับมาคงจะได้คุยกัน วันนี้ ต้องขอบคุณ เทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะที่ทำให้ลูกได้ฟังเทศจากหลวงแม่ได้ แม้ว่าหลวงแม่เองจะไม่เห็นลูกก็ตามนะคะ วันนี้อยากจะพูดประเด็นที่ค้างเอาไว้ก็คือ เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รับสั่งกับพระอานนท์เป็นครั้งสุดท้าย ว่าแม้ว่าพระองค์จะไม่ได้แต่งตั้งผู้ที่เป็นอาจารย์ให้นำนะคะ ไม่ได้มี พระอาจารย์รูปใดเป็นผู้นำคณะสงฆ์ก็ตาม แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานทั้งพระธรรมและวินัยให้เป็นเกาะนะคะที่ใช้คำว่าทีปะให้เป็นเกาะที่เราจะได้เกาะยึดได้สำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับคำว่าธรรมะและวินัย บางคนก็ถือเคร่งทางด้านพระวินัยจนกระทั่งละเลยว่าแล้วเนื้อหาสาระของธรรมะนั้นเป็นอย่างไร อย่างเช่นพวกเราบางคนนะคะที่เคร่งพระวินัยจัดๆเนี่ยก็ ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างจริงๆที่เกิดขึ้นในวัดญาติโยมเอาของมาถวาย แต่เป็นอาหารที่จริงๆแล้วเลยเวลาเที่ยงไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่รับ พระไม่ควรจะรับอาหารหลังเที่ยงนะคะ แต่ญาติโยมไม่ทราบญาติโยมไม่ทราบเนี่ยสิ่งที่เราจะบอกกับญาติโยมได้ก็คือคุณโยมวางไว้เถิดประเดี๋ยวจะมี ฆราวาสเขาจัดการ แล้วเขาก็จะเอาอาหารที่คุณโยมนำมาถวายเนี่ยถวายพระวันรุ่งขึ้นนะคะ แต่ก็จะมีหลวงพี่บางคนที่ ค่อนข้างจะดุนะคะดุญาติโยมไปเลยว่าเลยเที่ยงแล้วรับไม่ได้ อันนี้ก็คือเคร่งในพระวินัยโดยขาดเมตตา ต้องอธิบายให้ญาติโยมฟังนะคะว่าพระเนี่ยรับอาหารไม่ได้แต่ไม่เป็นไร อาหารที่นำมาเนี่ยไม่เสียหาย จะได้เก็บเอาไว้ถวายในวันรุ่งขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ธรรมะกับวินัยจึงประคองมาอยู่ด้วยกันเสมอ ทีนี้ญาติโยมจะสงสัยว่าอ้าวแล้วพระไตรปิฎกเป็นมายังไงนะคะ พระไตรปิฎกแปลว่าสามตะกร้า พระไตรปิฎกก็คือพระธรรมวินัยนั่นแหละนะคะ แต่ในส่วนของพระธรรม ในส่วนของพระสูตรนั้นได้มีบรรดาอรรถกถาจารย์อธิบายเฉพาะเรื่องจิตกับการทำงานของจิตนะคะ เจาะเอามาเฉพาะเรื่องนี้ อธิบายขยายความเพิ่มเติมขึ้นมา จนเกิดเป็นอีกส่วนหนึ่งของคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ก็เลย 450 ปีหลังจากนั้น พ.ศ. 450 นะคะ เมื่อพุทธศาสนาเดินทางไปถึงศรีลังกาเนี่ย ได้มีการจารึกเป็นอักษรครั้งแรก เกิดเป็นสามตะกร้าพระไตรปิฎกแปลว่าสามตะกร้านะคะก็คือพระสูตร คือพระวินัยนะคะคือพระสูตรพระสูตรก็คือพระธรรมที่พูดถึงตอนต้นนะคะแล้วก็พระอภิธรรมอภิธรรมก็คือส่วนที่ขยายความมาจากพระสูตรพระสูตรก็คือรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าและคำสอนของบรรดาพระเถระที่เป็น รุ่นสำคัญนะคะเช่นบางครั้งจะเป็นคำสอนของพระสารีบุตรบ้างเป็นคำสอนของพระโมคคัลลาบ้างนะคะ ในส่วนนี้เจาะจงเฉพาะเรื่องของ จิตเจตสิกจิตและการทำงานของจิตพูดว่าอย่างนั้นนะคะ เราจึงทำความเข้าใจมีพระอาจารย์บางท่านนะคะท่านบอกว่ารู้แค่พระธรรมวินัยก็พอ ซึ่งในเนื้อหาสาระก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าการอธิบายขยายความเรื่องจิตเจตสิกนั้นได้มาจากเนื้อหาที่อยู่ในส่วนที่เป็นพระธรรมนั่นเองนะคะถ้าเราไม่ได้มีเวลาลงไปในรายละเอียดลงไปลึกซึ้งในพระอภิธรรมเราตั้งใจอ่านธรรมะนะคะในส่วนที่เป็นพระสูตรนั้นก็น่าจะพอแต่ถ้าหากว่ารู้ในอภิธรรมด้วยยิ่งวิเศษนะคะตรงนี้ย้อนกลับมา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทิ้งประเด็นไว้ให้เราก็คือพระธรรมและพระวินัยนะคะ